เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKUROKUNIนะฮะ วันนี้ก็มาพร้อมกับพัสดุก็ต้องเข้าสู่ช่วงแกะกล่องที่ส่องหาคลิปนี้นะฮะมันจะเป็นประมาณว่า ก่อนหน้านั้นนะผมสั่งอะไรมาบ้างซื้ออะไรมาบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวจะนับรวมไปเลยแหละทั้ง ทั้งมังงะแล้วก็นิยายด้วยเออ แต่ว่าผมจะขอแกะเจ้า กล่องนี้ก่อนที่ผมซื้อมาเนาะ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเอารุจิออกก่อน โอเค โอเค ต่อ โอเค ผมสั่งมาสามอย่างนะ อย่างแรกเลยเป็น One Piece Strong Word ตอนปลาย คือผมอยากสั่งตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้สั่งสักที เพราะว่าผมมีนี่ Strong Word มีตั้งนานโขแล้ว นี่ นี่ก็ครบสักที ส่วน ต่อไปนี่ One Piece นิยายของลอนั่นแหละ อืม เนี่ยมีลอ เปปโปะ สองคนนี้ผมลืมอ่ะ แพนกวินกับอะไรนะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ เออ ซาจิ เออ ขอบคุณมากครับ ซาจิกับแพนกวิน อืม นิยายรอนะฮะ ส่วน นี่ที่ผมสั่งก่อน สั่งแบบสั่งปุ๊บเลย เห็นปุ๊บผมสั่งเลยก็คือนี่ One Piece เล่มที่หนึ่งร้อยสอง นะ โอเค ประมาณนี้แหละ นี่ของแถม ส่วนนี้ของแถมนะฮะ แบบเป็น อันนี้โปสการ์ด อุ๊ย น่าจะเหมือนของคราวก่อนแหละ น่าจะเหมือนของคราวก่อนแหละ ที่จะมีซ้ายขวา อันนี้ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงกลางหรือซ้ายขวา หรือตรงไหนนะ น่าจะมีสักสามที่แหละ ไม่ ไม่ ตรงนี้กับตรงเนี้ย ส่วนอันนี้ที่ขั้น ส่วนนี้ที่ขั้นนะฮะ จะเป็น อืม ที่ขั้น เป็นลูฟี่ โซโล อุซป ชอปเปอร์ จินเบย์นะ ทั้งห้า โอเคครับ มาพูดกันหน่อย เอิ่ม ตอนแรกผมน่ะ ผมยังไม่รู้ว่าไอ้ One Piece Alabasta นั่นน่ะ จะมาเป็นเซตต่อ ไอ้เซตนั่นจะมา ก็เลย ผมเลยสั่งแบบนี้มา เพื่อ เพื่อผมอยากจะเก็บนี่ ผมอยากจะเก็บที่ค่าหนังสือตัวนี้ แล้วก็นี่ด้วยที่ผมอยากได้ ก็เลยสั่งชุดนี้มา มันต้องเกิน สามร้อย บาท มันต้องเกิน สามร้อย บาทถึงจะได้ตัวนี้ ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ พอวันต่อๆมาปุ๊บมีการประกาศ เจ้าตัว One Piece Set Alabasta ตรงนั้นมา อ้าว ผมก็เลย อ้าว แล้ว แล้วเราก็สั่งเจ้านี่ไปแล้ว <laughs> คือแบบถ้าผมรออีกนิดนึงอะ รออีกแป๊บหนึ่งอะ โอ้ ก็เอ๋ยเนาะ ผมเลยแบบ อืม ประเด็นคือเจ้าตัวเนี้ย นี่ เราจะเริ่มได้เซตที่สองก็ต่อเมื่อ เก้า กันยา ลองรอถึงวันที่ เก้า เผื่อเซต One Piece Alabasta ยังไม่หมด อืม ผมจะลองเสี่ยงดู แต่ถ้ามันใกล้หมดแล้วผมก็อาจจะสั่งเลย <laughs> ผมไม่รอนะแบบ เออ ผมก็กลัวหมดของมันอะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าก่อนหน้านั้นอะผมซื้ออะไรบ้าง มันมีช่วงหนึ่งที่ผมเข้ากรุงเทพด้วย แล้วผมไปร้านอนิเมะอะ เดี๋ยวผมให้ดู โอเคครับ อ่า ก่อน ก่อนหน้านั้นเลย ผมอ่ะได้ไป ผม ได้ ได้ผม ได้เข้ากรุงเทพนั่นแหละ ง่ายๆเลย แล้วทีนี้ผมได้มีโอกาสไปอนิเมะ แล้วผมก็นี่ กองนี้คือผมตอนผมไปกรุงเทพนะ อันนี้คือก่อนหน้านั้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวไว้มุมก่อน อย่างแรกเลย ตอนไปอนิเมะฮะ ของที่ผมซื้อก็จะมีเรื่องนี้ นี่ อันนี้ป้ายยา คือ คือก่อนหน้านั้นน่ะ ตอนที่ออกมาใหม่ๆ ตอนมันน่าจะช่วงงานหนังสือพอดีอ่ะ คือไม่ทัน ไม่ทันเว้ยคุณ ฝากหิ้วนั่นแหละ แต่ว่าไม่ทันของหมด แล้วทีนี้ผมได้มีโอกาสไปเดิน ผมก็ ผมก็เจอปุ๊บผมเลย เฮ้ย เจอว่ะ สุดท้ายก็เลยได้จัดมาเล่มหนึ่งเล่มสอง อืม ต่อให้ปากจะฉีกก็ไม่บอกรักเธอหรอก อ๋อ ก็รอมคอมนั่นแหละ มันเหมือนรอมคอมแต่ก็มีความเป็น ปีศาจญี่ปุ่นอ่ะ เออ ในมังงะพัดก็มีนะ แต่มันจะเป็นแปลอังกฤษ ก็สนุกนะ สนุกดี สำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะไม่สนุก แต่นี่ผมมาป้ายอ่ะ ก็ <laughs> สนุกอยู่นะ สนุกอยู่ โอเค ต่อไปเรื่องที่ผมซื้อ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วฮะ เล่ม แปดจุดห้า เดี๋ยวคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะทุกคน คือเรื่องเนี้ย เรื่องสลามอ่ะ คือผมไม่ได้เก็บเว้ย ทั้งนิยายทั้งมังงะผมไม่ได้เก็บ เอาง่ายๆ ตั้งแต่ผมซื้อไม่ทันเล่มหนึ่งอ่ะ ผมก็ไม่ได้ตามเก็บเลย ความซื้อไม่ทันเว้ย แล้วทีเนี้ย ทีเนี้ยด้วยความที่ เอ่อ พูดไงดี ด้วยความที่ผม ผมหมั่นไส้ หมั่นไส้ทั้งตามเก็บไม่ทัน แล้วก็หมั่นไส้ราคาด้วย เนี่ย ผมหมั่นไส้ราคาด้วย ก็เลยคิดว่า ทำอย่างนี้ใช่ไหม ได้ ไม่แคร์ ผมไม่แคร์ ผมไปมุดเว็บนอก มั่มเลย ใช่ ด้วยความผมไม่แคร์ ผมก็ไปมุดเว็บนอกนะฮะ อ่ะ แต่ แต่ไม่ต้องห่วง ไม่ใช่ว่าผมจะไม่อุดหนุนของแท้นะ ผมก็ตามเก็บแบบ แบบเป็นเม็บด้วย ไอ้ อีบุ๊ก เออ แต่ว่า อืม จะพูดไงดี ถ้าอยากมีเป็นเล่มมันสบาย มัน มันมีคุณค่าทางจิตใจผมมากกว่า อีบุ๊กผมมีแค่แบบเป็นมังงะนะ อืม ก็เลย แต่นิยายผมไม่ ผมมันไส้ในราคา ก็เลยไปมุดเว็บนอกเอา อืม ของบ้านเรารู้สึกจะถึงเล่มสิบหกเนาะ นิยาย เออ เหตุผลที่ผมเก็บสลามเล่มนี้ก็คือ เป็นเล่ม แปดจุดห้า ตัวเว็บที่ผมไปมุดน่ะ เออ มันยังไม่แปล โอเค เราซื้อเล่มนี้จบ <laughs> อันนี้คืออย่าทำตามผมนะ ถ้ามีก็ ถ้าเก็บก็คือเก็บไป อันนี้ผมหมั่นไส้เฉยๆ ถ้าอะไรลงตัวเมื่อไหร่ผมจะลองหาอีกทีแล้วกัน ถึงจะหายากมากๆแล้วก็เถอะ แต่อีบุ๊กน่าจะได้อยู่ อืม แต่ผมจะเก็บอีบุ๊กนั่นแหละ สำหรับเรื่องสลามนะ แต่มันคือเรื่องในอนาคต เพราะฉะนั้นตอนนี้ผ่านไปก่อนนะ โอเค <laughs> โอเคฮะ ต่อไป เรื่องนี้อาจจะมาแปลกหน่อยอะ เรื่องห้องเช่าป่วนก๊วนคนแปลก อ่า สำหรับเรื่องนี้ผมมาตามทีหลัง ไม่เชิงตามทีหลัง น่าจะช่วงผมเข้าปีหนึ่ง เออ นั่นแหละ ผมได้ไปเจอกับเรื่องนี้ อนิเมะก่อนนะ อนิเมะก่อน ปุ๊บ ผมก็มาดูข้อมูล เอ้ย มันมีนิยายนี่หว่า ตอนนั้นมีถึงเล่มสิบ สิบสองมั้ง เออ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเคครับทุกท่าน ทุกคน คือผมไปลองมุดมุดหาดู ผมก็เจอละ อันนี้อันที่ผมมีทั้งหมดนะ อันนี้อันที่ผมมีทั้งหมด ตอนที่ผมเก็บช่วงผมอยู่มหาลัย เอ่อ ตอนนั้นในร้านอ่ะ ผมไม่ได้สั่งจากเว็บนะ ตอนนั้นผมเห็นในร้านก็จะมีเล่มแปด แปดจุดห้า เก้า สิบ สิบเอ็ด เออ น่าจะถึงประมาณ สิบเอ็ด ก่อน อืม น่าถึง สิบเอ็ด แล้วทีเนี้ย ผมซื้อมาทีละเล่ม ทีละเล่ม ทีละเล่ม ทีละเล่มปุ๊บ แล้วก็ช่วงอยู่มหาลัยมันจะมาเรื่อยๆ แป๊บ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  ทีนี้ มันจบอยู่ที่เล่ม สิบสี่ แล้วมันก็หายเงียบไปเลย เล่มก่อนหน้านั้นผมก็ไม่ได้เก็บเลย <laughs> เพราะ เพราะมันไม่มีในร้านไง แล้วผมก็ ผมก็ไม่ได้ไปเปิดเว็บหาซื้อด้วย ตอนนั้น ตอนนั้นผมยังไม่ใช่สไตล์แบบสั่งของอ่ะ ผมชอบซื้อตามร้านหนังสือมากกว่า แล้วทีนี้ เอ่อ มันหายาวเลย คือผมแบบ เฮ้ย <laughs> เงียบเหงามากอ่ะ คือเล่มต่อไปเมื่อไหร่จะมา อะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นแหละ ก่อนสลาใหม่มั้ง ตอนนั้นผม ผมเป็นช่วงที่ผมเริ่มมุดเว็บนอกแล้ว คือตอนนั้นผมก็เริ่ม เอ่อ เรียนอังกฤษด้วยแหละเนาะ ภาษาอังกฤษนิดนึง ผมก็เลย เออ พออ่านได้แปลได้อะ อ่านเข้าใจอะ เออ ผมอ่านเข้าใจแหละ แล้วผมก็ไปดู โอ้โห คนเอ้ย กี่เล่มนะเรื่องนี้ ถ้าตอนนี้รู้สึกจะไม่ผิดจะเล่มที่ สามสิบเก้า เออ ประมาณเล่มที่สามสิบเก้าแล้วอ่ะ ผมแบบ ว้าว ผมว้าวเลยอ่ะ พอผมกลับมาดูตัวเว็บอีกทีอ่ะ อารมณ์ไหนไม่รู้ตอนนั้นอ่ะ ผมกลับมาเช็คอีกที แล้วก็มาเจอเล่ม สิบห้า เออ มีเล่ม สิบหก ด้วย สุดท้ายก็ไม่ได้สั่ง ก็กลายเป็น แต่ว่าเนี่ยผมไปเจอที่ เอ่อ อนิเมตก็เลยได้ซื้อมา ตัวเล่ม สิบหก อ่า น่า ถ้าผมเดินไปเจอ ถ้ามีโอกาสได้ไปเดิน ถ้าเจอเล่ม สิบหก ผมก็อาจจะซื้อ ถ้าไม่เจอก็คือไม่ซื้อ <laughs> แล้วก็ เออ เล่มก่อนหน้านั้น ในอนาคตแล้วกัน ผมอาจจะเก็บนะ ถ้าครบเมื่อไหร่เดี๋ยวมารีวิว <laughs> เดี๋ยวผมมารีวิวนะ รู้สึกมันจะมีแบบเป็น box set ด้วยเนาะ แต่เท่าที่ผมไปเช็คดูอะ box set เล่มที่ หนึ่งถึงสี่ รู้สึกจะไม่มีแล้ว อันนั้นผมเลยต้องซื้อแยกเล่มแทน โอเคครับ สำหรับเรื่องห้องเช่าป่วน สำหรับผมมันก็อ่านเพลินๆน่ะ อืม อ่านเพลินๆได้อะ สำหรับผมมันอ่านเพลินๆได้เหมือนกับเรื่องนี้ เรื่อง อ่า สมาร์ทโฟน อืม พ่อหนุ่มโทยะของเรานี่แหละ อัน อืม ที่จริงในกวีบุ๊กก็มีนะ มี ยี่สิบสี่ เล่มแล้ว เอ่อ มีแปล ยี่สิบสี่ เล่ม ครบ ส่วนอันนี้มันเป็นเล่มแปลภาษาภาษาญี่ปุ่น เอ้ย ไม่ใช่แปลดิ มันเป็นเล่มญี่ปุ่น คือต้องพูดว่าตอนนั้นน่ะ มันเป็นนิยายเรื่องแรกที่ผมตามเลยอะ คือแบบตอนนั้นมี ผมจำไม่ได้อะ ในเว็บแมวดุ้นเปล่าวะ แปล แปลเองอะ แปลเอง อืม เพราะว่ายังไม่มี แอล ซี ในไทยอะ อืม ก็นั่นแหละ แล้วทีนี้ ด้วยความอะไรไม่รู้ ญี่ปุ่นก็อ่านไม่ออก แต่ก็ยังอยากซื้อ <chuckles> คือตอนนั้นผม ตอนนั้นมันเขาแปลถึงเล่มเจ็ดเล่มแปดแล้วมั้ง แล้วทีนี้ แล้วพอนี้ผมเผอิญเจอเล่มสิบในร้านคิโนคุนิยะพอดี แล้วทีนี้ผมก็เลย เออ อารมณ์ไหนไม่รู้ ซื้อเลย แล้วต่อๆมาผมก็ซื้อ นี่ฮะ เล่ม เล่ม สิบเอ็ด สิบสอง เอ่อ สมาร์ทโฟนเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านได้เรื่อยๆ สบายๆ ผมเลย อาจจะไม่ใช่ไทป์ ไทป์ของคนอื่น แต่ว่า เพราะมันเป็นเรื่องแรกที่ทำให้ผมเข้าสู่โลกนิยายอ่ะ อืม โอเคครับ สำหรับห้องเช่าป่วนกวนคนแปลกเนาะ ต่อไปเรื่องมังกรเหล็กไร้พ่ายบาหมุดนะฮะ ก็สำหรับเรื่องนี้ แต่ผมไม่ได้อ่านนานแล้วผมก็ลืมๆไปเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าจำไม่ผิดผมโดน นี่ ในอนิเมะ โดน โดนตก เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้แล้วกันนะ ผมก็ลืมๆเหมือนกัน ผมโดนตก ตัวเอกกับคนเนี้ย เขาในร้านอาหาร แล้วเขาทำแบบนั้นน่ะ นั่นแหละที่ ที่ตกผมได้ <chuckles> จนทำให้ผมอยากเก็บนิยาย ก็ผมมีมันอยู่ลึกนะ ผมเลยไม่เอา ไม่เอาออกมาดีกว่า ก็เลย ผมมีตั้งแต่เล่มหนึ่งถึง เอ่อ เล่มสิบห้า เดี๋ยวต้องเล่างี้ก่อนว่า มันมีช่วงหนึ่งที่ผมให้รุ่นน้องคนหนึ่งแล้วกัน ยืมนิยายอ่าน มันก็ยืมเล่มหนึ่งเล่มสองบาหมุดผมไปอ่าน แล้วช่วงที่เป็นเล่มสามเล่มสี่ที่มันยืมไปอ่าน แล้วเราก็แยกย้ายกันอะ แยกย้ายกันไป แล้วผมลืมทวง ผมลืมทวงนิยายคืน สุดท้ายก็ติดต่อไม่ได้แล้ว ทำให้ผมเล่มสามเล่มสี่ผมขาด แล้วทีนี้ผมก็ไปเช็คในตัวเว็บของเซนชูว่า เออ ยังมีเล่มอยู่ไหม เล่มสามผมไม่มีปัญหา แต่เล่มสี่อ่ะ คุณเอ้ย เออ เขาบอกว่ามันมีรอยบุบรอยอะไรนิดหน่อยข้างนอก แต่ไม่มีปัญหาในการอ่าน ผมก็เลยคิดว่า โอเค ถ้ามันไม่มีก็ เออ ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรมากก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเก็บ แต่สุดท้ายผมก็ลืมๆไปแล้ว ก็เลยดอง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 ไว้งั้นแหละ มีโอกาสได้ไปกรุงเทพ ผมก็ไปเจอเล่มสิบหกด้วย แล้วบังเอิญผมเจอเล่มสามด้วย ก็เลย เออ จัดมาเลยแล้วกัน ส่วนเล่มสี่ก็ต้องสั่งแหละ สำหรับเรื่องนี้รู้สึกจะมี ยี่สิบ เล่มจบ ที่ผมขาดก็มีแค่เล่มสี่ต้องสั่ง แล้วก็อีกสี่เล่มจบที่ในอนาคตว่าจะมาตอนไหน โอเคฮะ ก็สำหรับอันเนี้ย ตรงเนี้ย ก็คือที่ผมไปกรุงเทพมาแล้วผมซื้อ เอ๊ะ เสียงหลง ที่ผมไปกรุงเทพมาแล้วผมก็ซื้อเอาไว้ นะ เดี๋ยวเอาไว้มุมนี้ ต่อไปจะเป็นตรงนี้ อันนี้ผมซื้อที่หลัง หลังจากผมกลับกรุงเทพมาแหละ ผมจะไม่บอกว่าผมเก็บเพราะอะไรนะ รู้อยู่ <chuckles> อืม ที่ อืม อธิบายยาก เอาง่ายๆผม ผมมีครบทุกเล่มในไทย ในไทยที่ออกมาล่าสุด ก็คือเล่มสิบสอง ผมมีครบ เจ้าหญิงสีชาติ ผมบอกแค่นี้แล้วกัน ว่าผมเก็บเรื่องนี้ โอเค ไม่พูดเยอะ มันก็แบบ รู้กันน่ะ สำหรับเรื่องต่อไปของผม ของผมก็คือ น้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมารนะฮะ สำหรับเรื่องนี้ เอ่อ เดี๋ยวต้องทักก่อนนะว่าผมก็แอบกลัว YouTube แบนกัน <chuckles> ก็เลยเอารุจิมาเซ็นเซอร์ให้นิดหนึ่ง ก็สำหรับเรื่องนี้ จะยังไงดีนะ เพราะว่าไปเห็นอนิเมะนั่นแหละทำให้ผมเก็บ อันแน่นอนผมเก็บครบทุกเล่มแล้วนะ เออ ในบ้านเราผมเก็บครบทุกเล่มแล้ว เล่มเนี้ยเป็นเล่มที่ผมแบบดองไว้นานมาก ไม่ได้เก็บสักที สุดท้ายก็เก็บนะ เล่มสุดท้ายในบ้านเราแล้ว ส่วนเล่ม เล่มที่สิบสามจะทำไหม ก็ต้องรอดู <chuckles> บ้านเราก็ต้องรอดูต่อไป ที่จริงเรื่องนี้มันมีเป็นมังงะด้วยนี่เนาะ ผมใส่เป็นซองเอาไว้อ่ะ อืม อืม อันนี้ผมซื้อตั้งนานแล้ว เล่มหนึ่งถึงเก้า มันจบแค่เล่มเก้าด้วย แล้วก็มีตัวกล่องด้วย เป็นมังงะที่ผมเก็บก่อนหน้านั้นเป็นยาว โอ้ ต้องหลายปีแล้ว มันเป็นเรื่องที่แบบ นิดนึงอ่ะ มันต้องเก็บอ่ะ ไม่ได้จริง ประมาณนี้สำหรับเรื่องนี้ โอเคครับ สำหรับเรื่องสุดท้าย ก็คือเรื่อง Trinity Seven เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเก็บในอดีต แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ผมเว้นช่วงไป ช่วงก่อนโควิดนิดนึง แล้วก็ช่วงโควิดแล้วผมไม่ได้ซื้ออีกเลย ไม่ได้ซื้ออีกเลย เออ เสียงหลงเมื่อกี้ พอผมมาเริ่มตามเก็บใหม่ตอนเนี้ยคือแบบ ว้าว หายากมากคุณ โชคดีหน่อยที่ อ่ะ พอดีผมซื้อเล่มนี่นะ เล่ม ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นี่ผม ผมเพิ่งได้เลย เล่มยี่สิบสามน่าจะประมาณช่วงต้น ต้นเดือนเนี่ย อืม ที่ผมได้ในเว็บหลักอะ และของรักพิมพ์ ของรักพิมพ์เองอะ เออ ตอนเนี้ยหมดแล้ว เล่มยี่สิบสามหมดแล้ว เล่มอื่นๆด้วย น่าจะเหลือแค่อีบุ๊กอะ ถ้าอยากจะเก็บ คุณมันต้องเป็นเล่มเท่านั้นสำหรับผมอะ คือมันต้องเป็นเล่มเท่านั้นเว้ย พอถึงสิบหกปุ๊บนี่แหละคุณ เล่มที่สิบเจ็ดน่ะ ผมไม่ได้ซื้อ ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงอะไรสักอย่าง ผมลืมหมดแล้วอะ แล้วทีนี้เล่มสิบแปดมา เล่มสิบแปดมายังไงก็ ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงงานหนังสือพอดีที่ผมฝากคนรู้จักไปฝากซื้ออะ แล้วผมก็ฝากหาเล่มสิบเจ็ดให้ด้วย แล้วสุดท้ายเล่มสิบเจ็ดไม่มีคุณ ก็เลยได้เล่มสิบแปดมาแทน แล้วทีนี้ก็ยาวเลย ผมก็หายาวเลย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เล่มที่ยี่สิบห้าเดือนหน้าครับ ผมอยากเก็บเป็นรูปเล่ม แต่ว่าเว็บหลักอะหมดแล้ว ทีนี้ผมต้องทำไง ผมก็ต้องพึ่งของมือสองหรือไม่ก็ Shopee แล้วทีนี้ แล้วคุณผมไปเจอราคาใน Shopee เอาแบบถูกสุดเลยนะ ถูกสุดก็คือ สองร้อย บาทคุณ แล้วเล่มกี่บาท เล่ม เจ็ดสิบห้า บาท นี่คือถูกสุดนะ สองร้อย ราคาต่อมา สามร้อย ราคาต่อมาที่ผมเห็นอีก สามร้อยห้าสิบ ราคาต่อมา สี่ร้อยเก้าสิบ คุณต่อหนึ่งเล่มอ่ะ ให้ผมทำไงอ่ะ <laughs> คือแบบโคตร โคตรที่สุดของราคา โอเคครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะ สำหรับเรื่อง Trinity Seven ตอนนี้ผมต้องสู้ชีวิตก่อน เอ่อ โอเคครับ สำหรับการแกะพัสดุกับมาเช็คของที่ผมสั่งก่อนหน้านั้นนิดนึง ก็น่าจะแค่นี้แหละ เพราะว่าถ้าเอาตามตรงแกะพัสดุผมมันก็มีแค่เนี้ยสามเล่มกับมีของมีโปสการ์ดแล้วก็ที่คั่นหนังสือมันแค่นั้นเอง มันจะแบบคลิปอาจจะสั้นไปนิดนึง ผมก็เลยเพิ่มของที่ผมไปซื้อที่ร้านอนิเมต แล้วก็ซื้อหลังจากกลับมาอีกนิดนึง สรุปก็คือถ้าผมรู้ว่าเขาจะโปะ เอ่อ One Piece Box Set อาราบัสต้ามาอย่างนั้นอ่ะ ยับยั้งชั่งใจไว้ก่อน อะไรเงี้ย แบบ เออ ยังไม่ซื้อนะ ยังไม่ซื้อนะ อะไรเงี้ย แบบอันเนี้ยมีสองอย่างที่ผมขาดไม่ได้ตอนนี้ก็คือ One Piece กับตัว Trinity Seven อันเนี้ยผมไม่ยอม สองเรื่องนี้ผมไม่ยอม อย่างอื่นผมทนรอไปก่อนได้ ผมรอไปก่อนก็ได้ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเหล่าผู้ที่ผ่านทางมานะครับ สามารถกด Like เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ หรือ Subscribe เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปของผมได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม